มา
งบลงทุน
เล่าประสบการณ์หนึ่งในชีวิต
แต่พอปีนี้เราแก้เราแก้โดยพี่เนทใส่บรรจุไปให้ในวิทยาศาสตร์ที่สองเรามีงบลงทุนห้าวิทยาลัยปีต่อไปก็จะมีวิทยาลัยอื่นที่รับเด็กอย่างเช่นตอนนี้
นะครับ ก็คือ เมื่อตั้งแต่ตั้งแต่ผมเด็กเลยนะครับตั้งแต่ผมเรียนประถม เรียน มัธยมมาเนี่ย ผมผมมีปัญหาด้านด้านสายตาก็คือ
อาสาลำปางเริ่มมีเด็กอาชีวศึกษาลำปางเริ่มมีเด็กก็จะมาอนุมัติของก็แก้เรื่องงบลงทุน
เวลาเรียนหนังสือในห้องเนี่ยจะนั่ง เหมือนเพื่อนปกติไม่ได้ต้องนั่งข้างหน้าติดกระดานเลยครับไม่งั้นมองกระดานไม่เห็น
เราก็พูดอีกว่าเราขาดกองทัพพนักงานราชการเหลือคนทำงาน
มันก็เลยเป็นปัญหามาตลอดเนาะ
พอเราให้ออเดอร์ไปอะครับว่าให้จ้างคนในโครงการ
ผมก็เรียน ตั้งแต่ประถมมาจนถึงมัธยม
สิ่งที่ตอบกลับมาก็คือว่าตอนนี้ศูนย์ภาคไม่มีงาน
พอจบมัธยมมหกเนี่ยผมไม่รู้ตัวเองครับว่าปัญหาผมคือผมไม่รู้ว่าผม
ที่มีงานที่ชัดเจนแต่เราอยากได้ตอบตามแผนงานเพราะฉะนั้น
จะเรียนต่อสาขาไหนดีเรียนต่อ
งานที่จะบอกก็คือทำยังไงให้ชัดเจน
สายไหนดีเพราะว่าผมไม่รู้ตัวผมชอบอะไรนะครับตอนนั้น
ที่เราจะเอากรอบตามตำแหน่งพนักงานราชการลงไปตระหนักในส่วนตรงนี้เพราะว่าทีมขับเคลื่อนคือดรลำขวัญ
จน ผม ผมก็เลยค้นหา
พี่เนทแล้วก็ทางสพอครับพอเรามีหลายโครงการจะไปขับเคลื่อนในการทำงานในส่วนกลางได้ครับมันจะเป็นฐานข้อมูลหลักที่สำคัญ
ตามสมัคร อ่าสมัครเรียนวิทยาลัย ต่างๆมาเรื่อยๆนะครับ
และตัวนี้ก็จะเป็นใจหนึ่งก็คือตัวเรื่องแผนการรับเด็กครับ
จนมาเจอกับครูเล็กนะครับวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่นะครับสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะครับ
พอตอนนี้สพอทำเรื่องของการสำรวจแผนการรับไปแล้ว เดี๋ยวสพอจะมีหนังสือต่อไปว่าแผนการรับที่คุณใส่ไปห้าสิบห้าคนอ่ะคุณรับได้กี่คนอันนี้เราเป็นการ
แล้วก็ได้เข้ามาเรียนโดยที่ว่า พอเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยคุณครูกับวิทยาลัยเขา
recheck นะครับก็ศูนย์ภาคเองสามารถทำเหมือนสพอทำได้เลย
สนับสนุนด้วยการหาทุนมาให้ด้วยนะทุนกสศนะครับ เข้ามาเรียนพอเข้ามาเรียนที่
ครับผอศูนย์ภาคสามารถนำทำเองได้เลยที่ท่านไม่ใช่วิทยาลัยนะครับต้องคิดว่า
วิทยาลัยแล้วเนี่ยเราก็ เหมือนว่ารู้ตัวเองเหมือนว่าเหมือนพบเจอตัวเองว่าเฮ้ยเราชอบในด้านของคอมพิวเตอร์
ท่านคือศูนย์ภาค มันจะได้มีข้อมูล Data ตรงนี้ว่า
ในด้านของ
ว่า
การ
พอเขาถามอะไรมาเหมือนพี่เนทถามอะไรมาครับ
ออกแบบ graphic design
มันจะได้ตอบได้
ออกแบบอินโฟกราฟิกต่างๆการใช้คอมอะไรแบบนี้ครับ
ว่าเขาเราทำอะไรอยู่ครับ
พอพอรู้ว่า สาเหตุที่รู้นี่คือเพราะผมผมได้ทำแล้วผมชอบชอบแล้วเวลาทำเนี่ยมันมีความสุขนะครับ ก็พอเริ่มเริ่มทำก็เริ่มพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ จนขึ้นปีสองขึ้นปีสองเนี่ยได้มีโอกาสไปฝึกงานนะครับ
ขออนุญาตนะคะอาชีวลำปางค่ะเป็นศูนย์จังหวัดนะคะ
ฝึกงานที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่เชียงใหม่เขตหนึ่งนะครับ
ก็อยาก
พอได้เข้าไป
อยากแชร์นะคะว่าเราทำอะไรไปบ้างเพื่อได้สอดรับกับ
ฝึกงานแล้วเนี่ยไป ไปช่วยพี่เขาในในด้านแผนกของคืนภาษีนะครับทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ
ทางสนพนะคะ คือทางเราเนี่ยก็ได้ทำ
แล้วก็อยู่ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
หนังสือนะคะสำรวจไปยังสถานศึกษาทั่วลำปาง
พอเราได้นำเอาความรู้จาก
ว่าผู้พิการเนี่ย
ที่เราได้เรียนที่วิทยาลัยนะครับนำความรู้ไปใช้ในที่ทำงาน
ในจบมสามมหก หรือจบ แต่ละช่วงชั้นน่ะมีเท่าไหร่เพื่อเราที่จะวางแผน
นำไปปรับใช้ได้จริงเราก็ได้รับคำชมจาก
ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับผู้พิการนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราทำอยู่
ผู้ใหญ่ในที่ทำงานหัวหน้าสำนักงานต่างๆพอเราได้ได้คำชมมาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึก
แล้วตัวดิฉันเองก็ได้ลง ลองสุ่มนะคะสุ่มไปสถานศึกษาที่เขาบอกว่ามีเด็กพิการ
รู้สึกดีใจนะที่ที่ เราเป็น ผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษแล้ว
พอเราเข้าไปถึงนะคะกลายเป็นว่า
เราสามารถทำงานได้มาตรฐานเดียวกับคนปกตินะครับ
ในตัวของเด็กพิการจริงๆแล้วไม่มีบัตร
ก็รู้สึกดีใจนะครับพอฝึกงานจบแล้วเนี่ยผมก็กลับมาเรียนที่วิทยาลัยต่อนะครับ
พอไม่มีบัตรมันก็จะมีสองอย่างคือสนพเนี่ยเขาก็จัดสรรเงินอุดหนุนเป็นพิการให้ก็เขาก็มาจัดการคัดกรองแล้วก็เข้าสู่
พอพอเรียนเรียนวิทยาลัยเนี่ยก็เหมือนกับว่าเอาความรู้ที่ได้จากการฝึกงานความรู้ที่ได้จากการเรียนที่ปีหนึ่งเนี่ยมา
เงินอุดหนุนได้เลยแต่ในส่วนของสสเราก็คือต้องมีบัตรเท่านั้น
เรียนเอามาต่อยอดเรื่อยๆ จน
ทีนี้ก็เดินต่อไปอีก
จบปีสองพอจบปีสองได้เนี่ย
อีก
จบ
อีกอำเภอที่อยู่ห่างไกลนะคะ
จบออกมาแล้ว ผมได้งานทำที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่นะครับเขารับเข้าทำงานในมาตราสามสิบห้าเลย
ก็ลงพื้นที่ไปอีกว่า ในส่วนที่เขาบอกว่าใน สถานศึกษานั้น มีเด็กพิการอยู่ประมาณห้าคนเจ็ดคนเนี่ยพิการแบบไหน
นะครับก็พอเข้าไปทำงานแล้วเนี่ยผมได้ข้อคิดมาหนึ่งข้อครับ
แบบสถานศึกษาที่เจอไหม
ว่าหัวหน้างานนะครับหรือเพื่อนร่วมงานต่างๆเขา เวลาเขาสั่งงานเราเขาไม่ได้มองเราเป็นคนพิการนะครับเขาต้องการคุณภาพงานที่เทียบเท่ากับคนปกติ
ทีนี้ก็พบว่า คุณครูไม่เข้าใจในเรื่องของการที่จะขึ้นทะเบียนผู้พิการ
ซึ่งเราก็ต้องพยายามทำให้ได้เท่ากับคนปกตินะครับ
ทางเราก็เลยให้ครูแนะแนวนะคะ
ได้เราก็รู้สึกภูมิใจว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้ด้อยค่าไปกว่าคนอื่นเลยนะครับ
เป็นตัวประสานระหว่างพมกับเรา คืออำนวยความสะดวกให้กับสถานศึกษา
อ่าแล้วก็พอได้เริ่มทำงานจริงๆแล้วเนี่ยก็
ว่าถ้า ผู้ปกครองจะให้เราลงไป
ก็เหมือนว่าได้ทำในตำแหน่งที่ชอบนะครับได้ทำ
พูดคุยกับผู้ปกครองด้วยก็ได้อันนี้คือคือเราเชิงรุกพอสมควรนะคะ
ในงานที่ที่ตัวเองถนัดก็รู้สึกทำงานไปด้วยมีความสุขไปด้วยนะครับ
ว่า ถ้า คุณ
สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่นะครับ
ทำบัตรผู้พิการให้กับลูกของคุณน่ะ สิทธิประโยชน์จะได้อะไร
ขอขอบคุณทางกองทุนกสศนะครับที่
อันนี้คือสิ่งที่อาชีวะลำปาง
ผมรู้สึกว่ากสศเนี่ยมันมัน
ลงไปในสถานศึกษาที่เกี่ยวข้อง
เป็นมากกว่าทุนครับผมรู้สึกว่ามัน
ที่ทางสพมแจ้งว่ามีเด็กพิการ
มันเป็นครอบครัวเดียวกันเลยนะครับก็ต้องขอบคุณกสศมากๆเลยนะครับเพราะว่า
ในสถานศึกษาแห่งนั้น อันนี้ก็คือสิ่งที่อาชีวะลำปางทำ
กสศเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของชีวิตผมเลยนะครับขอบคุณครับ
ก็น่าจะ สอดรับกับ ในสิ่งที่
ขอบคุณน้องตัวแทนจากวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ค่ะ การค้นพบตัวเองของน้องมีความสำคัญมากในการเป็นแรงผลักดัน และทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขค่ะ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญน้องพัชรินปิ่นรัตน์